เป็นไงบ้างแกปิดเทอมนี้แกไปไหนมาบ้าง
เราไปดูที่ทำที่โครงการมา
ตรงไหนที่นู่นต่างจากที่ไทยปะ
ก็ดีนะระบบการศึกษาไม่ค่อยเหมือนที่ไทยเท่าไหร่เลยเราก็คิดอยู่ถ้าจบที่เราจะไปต่อที่นู่นแหละ
แต่มันต้องสอบเข้านี่
อืมใช่แล้ว
เราคงสอบไม่ได้แน่ๆเลยคงได้แค่ผ่านนะ
เราสอบได้เลยละขนาดสอบ
เฮ้ยสอบได้ที่หนึ่งก็เล่นแล้วแกสอบเข้าได้เท่าไหร่
ก็ตอบตัวอยู่เรื่อยเลยคนเขาจะรู้เข้าว่าไม่มีใครเรียนเก่งสอบได้
ครูมาแล้วครูมาแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน ทุกคนคงจะรู้เกรดของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครได้เกรดดีครูก็ขอชื่นชม ส่วนใครที่ได้เกรดไม่ค่อยดีก็เอาใหม่นะ ถือว่าเป็นบทเรียน วันนี้ครูมีทุนมาแนะนำสำหรับใครที่สนใจอยากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ตอนนี้เขามีทุนที่ให้สอบเผื่อไปเรียนที่มหาลัยเยล เขาเปิดโอกาสให้ม ห้า ถึงม หก เลยนะ ถ้าหากอยากได้ทุนจบม หก สามารถไปเรียนต่อได้เลย แต่ทุนนี้จะต้องคัดเลือกโดยการสอบและรับเพียงคนเดียว โรงเรียนที่มีโอกาสเท่านั้น ใครสนใจก็สมัครที่ครูได้เลยนะคะ
วันนี้ที่ครูพูดเรื่องทุนอ่ะน่าสนใจมากๆเลยเนาะแล้วแพรกับฟอสจะไปสอบวันคืนนี้กันปะ
อืมก็น่าสนใจดีนะ แล้วก็คิดว่าจะไปลองสอบดูอะ แต่ถึงสอบไปก็แค่นั้นแหละคงเป็นได้แค่ที่สองอะ
พูดเวอร์ไปนะแพรเดี๋ยวหยกก็รู้สึกไม่ดีหรอก
ไม่เป็นไรหรอกฟอสแพรมันก็แค่พูดขำๆอ่ะแล้วฟอสจะไปสอบวันคืนนี้ปะ
เราก็น่าจะสอบเหมือนกันแต่ไม่ได้คาดหวังอะไรอ่ะ
งั้นเราให้แพรช่วยติวให้ได้ไหมอ่ะแพรเก่งอังกฤษช่วยเราติวหน่อยนะ
คือคงไม่ได้อ่ะ พอดีช่วงนี้เราไม่ว่างเลย เนี่ยต้องไปละไปก่อนนะเจอกันในห้อง
แล้ว
ช่วงนี้แกโอเคไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เครียดนิดหน่อยเรื่องทุนอะ
ไม่เป็นไรนะพวกเราดูออกว่าแกไม่โอเคมีอะไรพูดกับพวกเราได้นะ
ใช่แล้วแพรเรารู้จักกันมาตั้งนานอ่ะแกก็เพื่อนเรานะ
คือเราอยากได้ทุนนี้อ่ะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ได้ทุนนี้มา แล้วพวกแกพอจะช่วยเราได้ไหม
แต่ถ้าเราช่วยแกพวกเราจะได้อะไรตอบแทนมาล่ะ
แล้วพวกแกอยากได้อะไรเหรอ
แลกกับการที่ช่วยหาเรื่องทำบทเรียนที่เราเคยทำผิดเมื่อคนในโรงเรียนลืมเรื่องของเราได้ปะ
อืมได้สิ เดี๋ยวเราจะคุยกับพ่อให้ละกัน
อืมน่ารักมากเลย
อีพูดอะไรอ้วก
ได้ไงจะไม่ ไม่ได้ทำได้ไงพวกเราถึงมา
อ้าวหยกทำไมมานั่งคนเดียวอ่ะ
ก็อยู่ๆแพรก็ไปนั่งกับเพื่อนเกย์คนนู่นอ่ะ
แล้วหยกเหรอไม่ได้โอ้ยขึ้นเลย
เฮ้ยเราโอเคไม่ได้เป็นไร ช่วงนี้แพรอาจจะรู้สึกอยากจะคุยกับคนอื่นบ้างก็ได้
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งนะ เดี๋ยวไป
อืมขอบคุณนะฟอน
แพรช่วงนี้แพรเป็นอะไรหรือเปล่า
แกกล้าถามออกมาได้ว่าเราเป็นอะไร ถ้าเราไม่ได้สนิทกับแกหยก ชีวิตเราคงจะดีกว่านี้ แกรู้เลยไหมตั้งแต่ที่แกเข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันทำให้เรารู้สึกแย่แค่ไหน เราเคยคิดนะว่าแกกับเราอ่ะจะเข้ากันได้ไม่เลย
แต่เรามองแกเป็นเพื่อนเรานะแพรเป็นเพื่อนที่ดีมากๆอ่ะ
โกหก แกแค่เห็นว่าเรารวยแกรู้ว่าเราเป็นลูกรองผอแกเลยเข้าหาเราไง แกทำให้คนอื่นมองว่าเราต่ำกว่าแกตลอด
ไม่แพรเราไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
ใช่แพรแพรใจเย็นก่อนนะแพร
เราใจเย็นมามากพอละเราจบกันแค่นี้เถอะหยก
เดี๋ยวแพร
แพร
เฮ้ยเกด
เกิดอะไรขึ้นทำไมเพื่อนถึงตกบันได
เกรซโดนผลักตกบันได
ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้
หยกเป็นคนทำค่ะ
หนูไม่ได้ทำนะคะครู แกจะไม่ทำได้ไง แกเป็นคนผลักเราเองนะ
แต่เราไม่ได้ทำแกจริงๆนะเกด
ครูจะพาเพื่อนไปห้องพยาบาลก่อน เย็นนี้ไปพบครูที่ห้องกิจการนักเรียน ทุกคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์ เกิดเรื่องอะไรขึ้น มีใครอธิบายให้ครูฟังได้บ้าง
ตอนแรกพวกหนูก็คุยกันดีๆค่ะ แต่อยู่ๆหยกก็มาผลักเกรซตกบันไดค่ะ
หนูไม่ได้ทำนะคะครู
หยกเธอจะไม่ได้ทำได้ยังไง พวกเราเห็นกับตา
จริงค่ะครู ถ้าครูไม่เชื่อเดี๋ยวหนูเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูเลยค่ะ
นี่ครับครู หยก ครูไม่คิดเลยนะว่าเธอจะทำเรื่องแบบนี้ ครูจะขอสั่งพักการเรียนเธอ และตัดสิทธิ์การสอบชิงทุนครั้งนี้ของเธอ เพราะเธอไม่ทำตามกฎ
ครูคะแต่หนูขออธิบายอะไรหน่อยได้ไหมคะ
หยกเธอจะอธิบายอะไรอีกกล้องวงจรมันก็ฟ้องอยู่เห็นเห็น
แต่แกก็เห็นใช่ไหมว่าเราไม่ได้ทำบอกครูไปสิ
คือเราเห็นแค่ว่าเกรซโดนผลักอะ
เราไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเธอจะทำแบบนี้กับเราอะ
จริงดิ
เรื่องที่ขอให้เราช่วยอ่ะ เราจัดการให้หมดแล้วนะ
และอย่าลืมเรื่องที่เราคุยกันไว้ล่ะ
เฮ้ยพวกแกเบาๆหน่อย เดี๋ยวเขาก็ได้ยินกันหมด
ครับ ผมขอดูคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อวานที่ใต้รัฐเก้าได้ไหมครับผม ไม่ได้หรอกหนุ่ม ภาพมันเสีย อ๋อครับขอครับ
เอาฟอสไปไหนมา
เมื่อกี้ไปขอคลิปวงจรปิดจากรปภมาเรื่องหยก
เอาแล้วเป็นไงบ้าง
รปภบอกว่า คลิปภาพมันเสียพอดี
เจ๊เดี๋ยวนะ เมื่อวานตอนเกิดเหตุเขาจะถ่ายคลิปเล่นๆอยู่แถวนั้นพอดี นี่ไงเจอแล้ว
ที่คนอีกห้องนึงอ่ะ เขาน่าจะรู้แน่ๆว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ เมษาขอคลิปหน่อยได้ไหม
ได้ดิ
เอ๊ะ มันชื่อคีนใช่ไหม
ใช่มีอะไรหรือเปล่า
เมื่อวานอยู่เหตุการณ์ใช่ไหมที่มีคนผลักเบสตกบันไดอ่ะ
ไม่นะเราไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่จริงอ่ะเราเห็นคลิปของเมษา ในนั้นอ่ะมีเธออะกำลังเห็นอยู่ในเหตุการณ์เลย
เราไม่เห็นจริงๆนะ
ถ้าเธอไม่พูดความจริงมาเดี๋ยวเราจะฟ้องครูนะ
เดี๋ยว อันที่จริงแล้วเรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเล่ากันหรอกจริงๆแล้วเรื่องมันมีอยู่ว่า เรื่องมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
เราคิดแล้วนะว่าหยกไม่ใช่คนแบบนี้อะ คีนเอาไปห้องปกครองด้วยกันเถอะ
ครับ ครูครับครูจำเรื่องเมื่อวานที่มีนักเรียนผลักกันตกบันไดได้ไหมครับ
จำได้สิ เพื่อนเธอเหรอ
ใช่ครับวันนี้ผมมีเพื่อนมา เป็นพยานว่าหยกไม่ได้คนทำครับ
เออพอดีว่าวันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์พอดีแล้วหยกเห็นเกรซตกบันไดเองไม่มีใครผลักเราสองคน
จะเป็นไปได้ไง ใครจะโง่ทำแบบนั้น ไปไหนก็ไป พูดแบบนี้ใครก็พูดได้ ไป กูจะทำงาน
ครูครับ คีพูดจริงๆนะครู
พูดแบบนี้ใครก็พูดได้ เธอต้องมีหลักฐานมาด้วยสิ
เอาแล้วเมื่อวานทำไมมีหลักฐานว่าหยกเป็นคนทำล่ะครับ
มีสิ ก็คลิปจากกล้องวงจรปิดที่รปภไง
เอาแล้ว วันนี้ผมมาถามรปภรปภบอกว่า ตอนที่เกิดเหตุอะ กล้องวงจรปิดมันเสียพอดีเลยนะครับ
เอา นักเรียนไปเรียกรปภมานี่ด่วนเลย
นะครับ
สรุปเหตุการณ์เมื่อวานกล้องวงจรปิดมันใช้ได้ไหม ทำไมเด็กบอกว่าใช้ไม่ได้ แล้วคลิปเมื่อวานคืออะไร
ครับคือพอดีเมื่อวานกล้องมันเสียครับ
แล้วคลิปเมื่อวานคืออะไร
คือ เออ
ครูคะคลิปฉบับจริงอยู่นี่ค่ะ
นี่เธอไปเรียกแพรกับเกรซมาคุยกับครูที่ห้องสามหนึ่งเจ็ดหน่อย
ไปฟอส
นี่พวกเธอทำแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไง ยังเห็นกันเป็นเพื่อนอยู่ไหม
พวกหนูขอโทษจริงๆนะคะครู
พวกเราไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆนะคะครู ใช่ค่ะพวกเราไม่ได้ตั้งใจจริง
พวกเธอนี่แย่จริงๆ ทำแต่เรื่องเสียหายๆ อับอายขายขี้หน้าโรงเรียนหมด แพรเธอก็เอากับเขาด้วยเหรอ ครูจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ปกครองเธอ ช่างมันเถอะ ยังไงพวกเธอก็มีความผิดอยู่ดี ครูจะขอสั่งพักการเรียนพวกเธอ หนึ่งอาทิตย์
แพรเดี๋ยวตามพวกเรามาคุยด้วยหน่อยนะ
อะไรวะอีแพร ทั้งหมดนี่ก็เป็นแผนของมึงอะทำพวกกูโดนไปด้วยวะ
พวกกูก็เสี่ยงโดนเลือดออกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
อ้อเหรอ เป็นทั้งลูกคนใหญ่คนโต เรื่องแค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ ไม่แปลกใจเลยที่มึงสู้หยกไม่ได้ โง่จริง
ทั้งหมดมันก็เป็นแผนของมึงกับกูอ่ะ จะมาโทษกูคนเดียวก็ไม่ได้เปล่าวะ
สงสารหยกจริงๆที่มีมึงเป็นเพื่อนรัก แต่เพื่อนรักแม่งเป็นพวกหมาล่อกัดว่ะ
อ้าว แล้วเรื่องที่เราตกลงกันไว้อ่ะ อย่าลืมซะละ
วันนี้พวกกูจะปล่อยมึงไป แต่ถ้าหลังจากโดนทำโทษแล้วมึงแก้ข่าวให้กูไม่ได้ มึงเจอดีแน่
ยัง
อะไร
ฟอสฉันจะทำไงดีวะ
อะไรบ่นอะไรอ่ะ
ก็เรื่องแพรกับหยกอะดิฉันต้องมานั่งแทนที่แพรเนี่ย
ว่าไง
ไม่เข้าใจว่าแพรกับหยกอะทะเลาะกันแต่ฉันกับหยกไม่ได้สนิทกันไงคือตอนเวลานั่งเรียนดิทำไมอากาศตึงอย่างเงี้ยใครจะนั่งด้วยวะ
ก็กูอ่ะไม่ช่วยอะไรมึง
โอ้ยฟอส
เฮ้ย
ก่อนดิแพรจะรีบไปไหนอ่ะ
อย่ารีบดิแกเรื่องต้องคุยกัน
จะไปกินข้าวอ่ะ
แล้วเรื่องที่เราให้เคลียร์วันนั้นล่ะ จะเคลียร์เสร็จหรือยัง
อ้าวเงียบทำไมอ่ะ
ยังอ่ะ ยังไม่คุยกับพ่อ
เฮ้ย อะไรวะ เรื่องแค่นี้มันยากนักเหรอ
มันยากนะยังไงวะ กับการที่ไม่เป็นปัญหาให้คนอื่นอ่ะ เรื่องของพวกมึง พวกมึงก็จัดการกันเองดิวะ
อีแพร
อ๋อ ขอบคุณนะที่มาบอกอ่ะ ก็เร ไปก่อนนะแพร
มันหนักจริงๆ
ขอบคุณนะหยกที่มาช่วยอ่ะ
โยก ไหนบอกว่าจะไม่ไปสนใจแพรแล้วล่ะทำไมยังไปปกป้องแพรอยู่อีกเหรอ
ฟอสถึงฉันจะไม่ชอบแพรแต่ฉันก็ไม่อยากเห็นใครสนถึงแกหรอกนะ
ใช่เหรอ
อืม ฉันแค่ช่วยเพราะเข้าใจว่าการถูกของแกรู้สึกแย่ขนาดไหนอะ
อืมแล้วยังจะกลับไปเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอ่ะ
เฮ้ย เราคิดว่าเราจะกลับไปเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่เราไม่อยากสนิทด้วยแล้วอะ
อืมไม่จริงอ่ะแพรเกือบจะตัดโอกาสหยกไปแล้วนะ
อืม แต่แกพูดแบบนั้นเราจะได้ทุนนี้แน่ๆเลยอะ
เอาก็พูดไปเผื่อเป็นจริงไง
แพร เราขอคุยด้วยหน่อย
มีอะไรอ่ะ
อยากรู้ก็ตามมาสิ
ไม่อ่ะ
แล้วถ้าฉันบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับพ่อเธอล่ะเธอจะมาไหม
ที่ไหนอ่ะ
ข้อนี้ตอบอะไรอ่ะ
ตอบสเกล่าเพราะว่ามันมีแค่ขนาดไม่ได้มีทิศทางส่วนข้อนี้ตอบเวกเตอร์เพราะมันมีทั้งทิศทางแล้วก็ขนาดเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
โอ๊ยทำไมวันนี้มันแย่จังวะ
บ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็แก่เร็วหรอก
ก็บ่นเรื่องงานโรงเรียนนี่จัดทำไมพรุ่งนี้วันนี้แทนที่จะได้กลับไปดูซีรีส์เรื่องใหม่ แต่ฉันก็ต้องมาช่วยงานโรงเรียนเนี่ย
อย่าบ่นเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวจะแก่เร็วเด้อ
ใช่มันเกี่ยวกันที่ไหนก่อน เอ๊ะนั่นแพรนี่ ทำไมไม่กลับอีกหรือว่ากลับบ้านไปแล้ว
น่าสิน่าจะกลับแล้วนะทำไมยังอยู่
อืมไม่ต้องไปสนหรอกไม่ใช่เรื่องเราสักหน่อยรีบเก็บของเถอะกลับบ้านฉัน
มองอะไรวะ
ไม่ใช่เห็นแพรฝนเขาเดินไปหลังตึกด้วยกันนะดิสงสัยมาด้วยกันมั้ง
ไม่น่าใช่นะ
ทำไมวะ
ก็วันนั้นไงที่ฉันไปช่วยแพรไว้อะจำไม่ได้ยังไงพวกนั้นอะมีเรื่องกันจนเกือบจะทำร้ายกันอยู่แล้วนะ
ฮะอะไรนะ งั้นเราก็ไปช่วยแพรดิ งั้นฉันไปเรียกครูก่อนนะ
เฮ้ยให้ฟอสไป
ทำไมอ่ะ
ก็ฟอสมันวิ่งเร็วให้เมษาไปนะชาติหน้าลูกกว่าจะถึง
เฮ้ยมันอันตรายนะไปผู้ชายดีกว่าไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวพวกฉันจะไปอยู่ห่างๆนายก็รีบไปไปไปเมษา
เออเออไปก็ไปวะ
ตกลงมีเรื่องอะไรกันแน่
ไม่มีอะไรมากหรอก แค่อยากคุยเล่น
อย่ามาตลก
เฮ้ยมึงนี่หลอกง่ายจังเลยเนาะ พอพูดถึงเรื่องพ่อมึงอะมึงก็มาแบบไม่คิดหาอะไรเลย
สงสัยพ่อมันทำอะไรชั่วๆหรือเปล่าวะ
เฮ้ย อย่ามาพูดถึงพ่อกูแบบนี้นะ ถึงพ่อกูจะเคยแก้ข่าวเสียหายๆให้พวกมึงอะ เพราะพ่อกูอะเห็นพวกมึงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกู รักและสงสารพวกมึงเหมือนลูก ใครจะไปคิดพวกมึงจะเหี้ยได้ขนาดนี้
มันไม่กล้าเนาะนิสัยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลย แต่ลืมสิเราไม่สนิทกันเหมือนตอนนั้นเนาะ เราพูดให้กูถึงมันเป็นพ่อมึงเลย
เฮ้ย หยุดนะ พวกเธอก็เคยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ก็ช่วยกันสิ
เฮ้ยดูสิเพื่อนรักคุณหนูแพรมาละ
แต่มันพูดไม่มากเลยหรอกมันเป็นเรื่องของเพื่อนเรา
ใช่แกก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกัน เราไม่ยอมให้ใครมาทำเพื่อนเราแบบนี้แน่ๆอะ
ใช่เราอัดคลิปไว้หมดแล้วเตรียมตัวแล้วผลที่ตามมาได้เลย
หยุดได้ยังเมษา
เกิดอะไรขึ้น พวกเธอทำอะไรกัน
ก็อย่างพวกนี้สิคะครูมาหาเรื่องแพ้ก่อนแล้วก็จะมาหาเรื่องพวกหนูสองคนด้วย
ไม่ใช่นะคะครู ไม่จริงนะคะพวกหนูอัดคลิปเอาไว้แล้วค่ะครู นี่ค่ะ
พวกเธอสามคนตามครูไปที่ห้องปกครอง เรามีเรื่องต้องคุยกัน ห้ามขัดคำสั่ง
แกแกเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอโทษนะทุกคนที่ต้องพาเข้ามาเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราสร้างอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเราเป็นเพื่อนกันนะยังไงก็ช่วยกันอยู่แล้วปะ
เออพูดได้เลิศมากเลยฟอส
หยก เราขอโทษนะ เราเห็นแก่ตัวเองอ่ะ จะให้เราทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลับมาสนิทกันเหมือนเดิมก็ได้ แต่ยกโทษให้เราเถอะนะหยก
อืม เรายกโทษให้แพรก็ได้ แต่แพรทำแบบนี้อีกนะรู้ไหมเราเสียใจขนาดไหนอะ
อืม
อ่ะสวัสดีนะนักเรียน ก่อนที่เราจะลงไปร่วมกิจกรรมโรงเรียนครูมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะมาบอก เอาข่าวไหนก่อนเอ่ย ข่าวดีค่ะ โอเค ข่าวดีของวันนี้ก็คือผลการสอบออกมาแล้วนะคะ และผลก็ออกมาว่าเป็นเด็กของห้องเราที่ได้ทุนนี้ไป อ่ะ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 จะฟังไหมผลสอบออกมาละเงียบๆหน่อย แล้วคนที่ได้ทุนนี้ไปก็คือเมษานั่นเอง
ฮะ
ยินดีด้วยนะเธอ แล้วข่าวร้ายของวันนี้ ฝนฟ้าและเกตถูกไล่ออก เนื่องจากการทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงหลายครั้ง จึงส่งผลให้ถูกไล่ออก พวกเธอก็อย่าทำพฤติกรรมแย่ๆล่ะ ดูเพื่อนที่ถูกไล่ออกเป็นตัวอย่างนะเนาะ ครูมีเรื่องจะแจ้งแค่นี้แหละ เชิญนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียนด้านล่างได้เลยนะ
พี่ฝากครับ ยินดีด้วยนะเว้ยไม่คิดว่ามึงเก่งอะไรแบบนี้
อืมนี่อยากจะร้องอ่ะ
ร้องทำไมสอบติดให้กูได้นะเว้ย
โอ้ยไม่อ่ะเขาเรียกว่าดีใจจนน้ำตาไหลนะคะ
เอา
เฮ้ยปาพวกเราลงไปข้างล่างกันเถอะเขาจะแสดงโชว์กันแล้วอ่ะไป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  ไปเลย